กดด้วย
ฮะ
ไม่ลองกดด้วย
ช่างอิ๋วบอกให้ผมลองกดดูได้เลยเดี๋ยวจัดให้ วันนี้ก็อยู่กับนูโวพี่อั๋นลูก58นะครับ พามาลองทางตรงซะหน่อย คลิปนี้บอกเลยว่าขี่โคตรมัน ไม่พูดเยอะนะครับ อย่าไปมองที่ไม้นะครับไม้เสียใช้ไม่ได้ บิดแค่ไหนก็ได้แค่100 เดียวนะครับ จอดไฟแดงพอดี อาศัยจังหวะรอช่างหน่อย เป็นไงช่างหายไปเลย วันนี้ช่างมีคนซ้อนมาด้วยนะครับก็เลยขี่ช้าหน่อยฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จะลงอุโมงค์
ฮะ
ว่าจะลงอุโมงค์ตอนแรกจะลงแล้ว
ถ้าลงอุโมงค์ก็คือไปต่อเลยไม่ต้องติดไฟแดงใช่ป่ะ
<laughs>
<laughs>
เขาก็มาลงอุโมงค์จำไม่ได้ไง
ไม่รู้
ได้ลงตามผมมาเมื่อไหร่ตอนมา
ลง
เออ
อ๋อคือทำไว้ตรงอย่างเดียวอุโมงค์นี่คือทำไว้ตรง
เป็นไง
สุดยอด
พอได้ไหม
วิ่งดีมาก
ดีมากนะ
สเต็ปนี้เฮ้ยมันก็ไม่ดังนี่หว่าท่อเนาะนิ่มอะ
ดังพี่อั๋นเขาผ่าใหม่นะเนี่ยผ่าเอาแบบว่าให้มันเงียบลง แกชอบอย่างนี้ไงไม่เงียบไม่ดังมาก ก็ต้องผ่าถ้าเกิดจะทำ step เนี่ยท่อเดิมต้องผ่า หรือไม่ก็ซื้อท่อใหม่มาเลย
เออ เอาท่อผ่ามาเลยนะ
เออไม่ต้องผ่า
เดินเบานิ่งมากเลย
นี่นะ
นิ่ม
ผมไม่ค่อยนิ่งยังคืนไม่เข้าเลย
PCF 2 คัน
เดี๋ยวผมจะกดให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ
เอา9150ครับ พี่มีขยะไหม ครับผมขอบคุณครับ เพราะ50 บาทได้โคตรเยอะเลยเว้ย91ขึ้นมานี่เลยจากตรงนี้
แต่รถแกน้ำมันหมดยังไม่ถึง E เลยนะหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
เออ
เสียงอย่างเงียบเลยรถเด็กดีมากเลย
ใช่ปะเสียงไม่ได้ดังเลยนี่นะ
<laughs>
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า